สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เรางดละครสั้น1วันนะจ๊ะ เราจะมาพิสูจน์ความเป็นอมตะของคุณแม่กันค่ะ คุณแม่คนนี้เป็นอมตะจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย สนุกอ่ะ อ้าว <laughs> จะขึ้นรถขึ้นไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มพิสูจน์กันเลยนะจ๊ะว่าใส่ชุดนี้เราจะไม่มีวันตายจริงหรือไม่ ตามไปดูกันเลยจ้า เฮ้ย มันไม่ตายจริงๆอะ เฮ้ย เป็นสุดยอดคุณแม่เลยอะ super mom อะ เฮ้ย ดูดิ รถบุบอะ เอาดิ รถบุบ ไม่ตาย ไม่ตายจ้า โอ้โห สุดยอดอะ โอ้ พี่ปอก็แบบงงมากเลย หลังจากที่ถามน้องๆไปว่าเด็กอะตายหรือเปล่า น้องๆบอกเด็กไม่ตายค่ะพี่ปอเล่นได้ โอเค คนท้องก็ไม่ตาย แต่ว่าคนท้อง จับปืนไม่ได้อะพี่ปอลองจับแล้วไม่ได้ ลองมาเล่นกันดูนะจ๊ะทุกคน โอ้ยฉันไม่ตาย ฉันไม่ตาย ฉันเป็นอมตะ ไม่ตาย ดูดิ เตะเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ไม่สะเทือนเลยจ้า ไม่สะเทือนเลยจ้ะ เกมนี้เขาคิดดีนะ คือแบบว่ายังไงอะ คนท้อง ก็คือคนพิเศษ ไม่มีใครสามารถฆ่าได้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห เย้ <laughs> โคตรดีอะ ดีสุดๆเลยอะ ดีสุดๆเลยอะ คนท้องไม่มีใครฆ่าตาย พี่ปอลองไปเล่นหลายๆที่แล้วนะ โอ้ไม่ตายจริงด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูนะ นี่มานี้ใหม่ เผื่อฟุก เผื่อฟุก ดูดีว่าจะฟุกจริงหรือเปล่า เอาลุมมันเลยจ้า โอ้โห เด็กๆ โอ้ย มีฝีมือแค่นี้เองเหรอ ถามจริง นั่นน่ะดิ ไม่เชื่อน้องๆลองไปเล่นกันดูนะคะ จะบอกว่าไม่ตายเลยอะดูดิ คนอื่นตายแต่เรารอดอะโอ้โห super mom super mom เดี๋ยวไปหาหัวหน้าแก๊งยากุซ่าก่อนนะจ๊ะ คืออาวุธอะหยิบไม่ได้เลยอะทำไมไม่รู้เหมือนกัน คุณแม่หยิบอาวุธไม่ได้ แต่คุณแม่ก็ไม่แคร์จ้า เพราะว่าคุณแม่เป็นอมตะ <laughs> โอ้ยสนุกพี่ปอนั่งเล่นแล้วก็ขำไปคือแบบ เฮ้ยไม่ตายเออดีอะแทงมาเลย แทงมา ฟันมา <laughs> ไม่ตายเดี๋ยวดูคนนี้นะ ตลกมากเลยอะปกติถ้าเป็นโต๊ะอื่นทำนะ คือพี่แกจะหยิบปืนออกมาใช่ อันนี้เขาแบบไม่ตอบโต้นี่อุตส่าห์ต่อยนะ คือแบบเขาก็โมโหไง เนี่ยเขาโมโหแล้วเขาจะบอกว่าให้เราหยุดนะเว้ย เฮ้ยอย่าตามฉัน อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่หยุดจ้ะ เราก็จะต่อยเตะต่อไปเขาแบบโมโหอย่างเดียว เขาไม่ทำร้ายผู้หญิงจ้า โอ้โห เกมอะไรเนี่ย สุดยอด แต่คนอื่นอะทำร้ายเรา คนนี้คือสุดยอดมากอะไม่ทำร้ายเราดูดิเราเตะจนเลือดเขาจะหมดแล้วอะเขาก็ไม่ทำ ขอโทษด้วยนะไม่ทำแล้วก็ได้ นี่ คุณแม่เจอเข้าไปจ้าอันนี้คืออะไรอะ นี่เขาเรียกว่าอะไรอะ พี่ปอเป็นผู้หญิงไง เลยไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรบาซูก้า <laughs> ปืนคกโอ้ยคือไม่รู้จักอะไรเลยเกี่ยวกับอาวุธอะรู้จักแต่ มีดดาบปืนแต่ประเภทปืนนะคือไม่รู้ว่านี่อะไรระเบิดปรมาณูไม่น่าจะใช่นะมันน่าจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่าดูดิไม่ตายตอนแรกพี่ปอว่าจะทำอะไรหรือเปล่าให้พวกนี้ฆ่าพี่ปอแล้วพี่ปอก็ฆ่ามันโดยการที่ ให้มันตายเองใช่ไหมและพี่ปอจะเข้าไป อยู่บนหอคอยไงไปทำอะไรพี่ปอคือเข้าไปอ่ะพี่ปออยากจะรู้ว่าถ้าพี่ปอเข้าไปในนั้นล่ะโดยใส่ชุดเนี้ยพี่ปอจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พี่ปอว่ายังไม่เข้าดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่ปอจะไปไอ้ที่มันมีเป็นคล้ายๆ สัตว์ประหลาดอีกที่หนึ่งอ่ะก็เลยเพราะอันเนี้ยเล่นนานแล้วอ่ะมันก็ไม่ตายสักทีไงก็เลยเสียเวลาไปดีกว่าเนี้ยดูดิ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเล่นแล้วสนุกมากลองมาเล่นกันดูโอ้ยดูดิเฮ้ยทำอะไรเนี่ย ก็รู้นี่ว่าฉันสักยันเกาะเพชรนะพวกแก หรือว่าเรียกว่ายันห้าแถวยันห้าแถวมีไว้ทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อยู่ยงคงกระพันนี่คือยันอะไร ฉันใช้ยันอะไรนะฉันยังไม่รู้เลยยันหนังเหนียวก็แล้วกันใช่ฉันสัก สักอะไรอะสักอะไรอยู่ยงคงกระพันนี่คือสักอะไรเนี่ยโอ้ยเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง <laughs> อยากจะบอกว่าฉันสักอะไร เก้าแถว เก้ายอดไม่มีเด็กเก้าแถวเขามีแต่ห้าแถว <laughs> ใครรู้บอกด้วยว่าอยู่ยงคงกระพันเขาสักยันอะไร นี่เห็นไหม ไม่ตายจ้ะแค่แดงๆ ถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเองโอ้ยอยากจะไปหาอาจารย์คนที่สักให้เหลือเกินใช่ป่ะโอ้ยดูนี่ มันมากพี่ปออยู่ตรงนี้ <laughs> โคตรนานอะ บอกเลยว่านานมากอยู่ทำอะไรพี่ปออยู่แบบอยากดูไงว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันเนี่ยแค่นั้นแหละไม่มีอะไร โอ้ยดูดิโอ้ยิงมาเลยยิงมาพร้อมรับกระสุน ปืนก็หยิบไม่ได้โคตรน่าสงสารปืนก็หยิบไม่ได้น่าสงสารมากเลยอะ อ่ะพร้อม ยิงมาเลยโอ้โห เรากลายเป็นมนุษย์เหล็กแหละแบบมีควันมีไฟเรากลายเป็นมนุษย์ มนุษย์ไฟมนุษย์ไฟได้หลายอย่างเลยอะ ได้หลายอย่างเลยยัง ยังไม่ไปจากตรงนี้ขอเวลานิดนึง อ่ะ ไปดีกว่า พอแล้วเหนื่อย เราจะไปเล่นไอ้นี่ดีกว่า นี่เขาเรียกว่าอะไร เอเลี่ยน ใช่ เราไปเอเลี่ยนเราก็ไม่ตาย สุดยอด super mom เราคือ super mom ใครทำอะไรเราก็ไม่ได้ น้องๆบอกวิธีที่จะให้เราตายมีไหม ตัวเนี้ย มีไหม ไม่มีเนาะ ใครบอก ใครมี ใครเล่นแล้ว พี่ปอเพิ่งเล่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะ ใครลองเอาไปเล่นแล้วแบบว่า เฮ้ยพี่ปอหนูตายอะ หนูตายแบบไม่ต้องสืบเลยหนูตาย มีด้วยเหรอตายเนี่ยพี่ปอไปหลายวิธียังไม่ตายเลยอะ นั่นน่ะดิ ตายแล้ว หรือว่าเราคือผี เราคือผีแน่นอน เฮ้ย ลูกอยู่ไหน เดี๋ยวไปหาลูกก่อน ลูกอยู่ไหนนี่ปลาหมึกทั้งหลายเอ้ยน่ารัก ใครยังไม่เคยเล่นเอเลี่ยนลองไปเล่นดูนะ ต้องให้สอนไหมว่ากดตรงไหน ต้องให้สอนหรือเปล่า นี่ตรงนี้ที่พี่ปอบอก ไอ้ตรงนี้มันเป็นหุบเขานะที่ มีพวกนี้อยู่อะแล้วมันก็สามารถที่จะฆ่าเรา คือเราแค่เดินไปเราก็ตายแล้วอะแต่อันนี้คือไม่ตายอะโอ้โหเป็นอะไรที่ชอบมากเลยอ้ายอย่าทำฉัน ฉันท้อง ฉันท้อง ท้องมาร <laughs> อ้ายฉันท้อง อย่าทำฉันเลย ไม่นะ ไม่ อย่าทำฉัน โอ๊ย ยังหาพ่อไม่ได้เลย อย่าทำฉัน ฉันเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ ช่างน่าสงสาร ไม่ยอมฟังไง ไม่ยอมฟัง โอ้ย สไลด์มานี่เลย โอ้โห ไกลมาก โอ้ย สรุปสั้นๆ ทำยังไง เราก็ไม่ตาย โอเค อย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะจ๊ะ เกมนี้ชื่อว่าเกม Sakura School Simulator โหลดได้นะจ๊ะ ไปโหลดมาเล่น สนุกมาก พิมพ์ภาษาไทยก็ได้มั้งว่าเกมซากุระมันขึ้นหรือเปล่า ยังไม่เคยลองเหมือนกัน แต่น่าจะขึ้นแหละมั้ง นะจ๊ะ ภาษาอังกฤษก็ได้นะ Sakura School Simulator เป็นเกมที่สนุกมากตอนนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบกันแล้ว หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนที่พี่ปอนั่งเล่นเป็นวันๆ แล้วก็จะหาบอกว่า เฮ้ย หาวิธีตายอยู่แต่มันตายไม่ได้ไง ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนละกันนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้ย เหนื่อยมากเลย อ๋อ อย่าลืมนะจ๊ะ ละครสั้นพวกนี้ถ้าไม่เป็นยายเอ๋อก็คุณป้าข้างบ้านนะกำลังมันเลยอะ กำลังสนุกเลยคุณป้าข้างบ้านน้องๆบอกชอบมากเลย แล้วไม่ก็เป็นยายเอ๋อ ยายเอ๋อมาเจอรักตอนจบนะจ๊ะ อย่าลืมติดตามด้วยอาทิตย์นี้ละครสั้นยาวมากเลย ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน รับรองพี่ปอตายแล้วแน่นอน ไปแล้วจ้า เฮ้ยเหนื่อยไม่ตายสักทีเลยอะตอแตะ ตอแตะมีอมตะ เซนมาตะ <laughs> พี่ปอบ้าไปแล้วโอเคใช่บ้าไปแล้วจ้า